เดลต้าพาเที่ยวงานมหกรรมดอกไม้อาเซียนเชียงรายเขาจัดงานตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก ถึง สอง มกราคม สองห้าหกเจ็ดเขาจัดงานกันที่สวนไม้งามริมน้ำกกอบจเชียงราย จัดงานในธีมคำอธิษฐานผ่านดอกไม้ถึงดวงดาว มีทั้งหมด เจ็ด โซน โซนแรก เป็นโซนนางฟ้าอธิษฐานถึงดวงดาว โซนนี้สามารถขึ้นไปด้านบนได้นะคะ โซนต่อไปเป็นการเดินทางของดวงดาวนะคะ ตรงด้านหลังเนี่ยจะเป็นน้ำพุนะคะ ซึ่งเขายิงแสงเลเซอร์ ผิวเผินแทบดูไม่ออกเลย โซนต่อไปเป็นปราสาทนางฟ้าสีชมพูนะคะ บอกเลยว่าตรงนี้สวยงามมากค่ะพอเริ่มดึกก็จะมีสีสันสวยมากขึ้นนะคะ ใครอยากมาเที่ยวนะคะ แนะนำให้มาช่วงเย็นๆนะคะ ถึงหัวค่ำตอนเย็นๆจะได้ feel แสงสวยนะคะ แต่ตอนกลางคืนจะได้ feel สีสันค่ะอากาศตอนกลางคืนเขาจะมีสีสันที่สวยกว่านะคะโซนหนึ่งที่ชอบก็จะเป็นคำอธิษฐานถึงดวงดาวนะคะพอเราจับลูกกลมๆนี้นะคะ มันจะมีไฟวิ่งไปด้านบนแบบนั้นเลยค่ะ ที่สำคัญลูกกลมๆนี้นะคะ ยังเหมือนมีกระแสไฟวิ่งตามนิ้วมือเราแบบนี้เลย ก็น่าสนุกไปอีกแบบหนึ่งค่ะใครมางานนี้ก็เตรียมตัวถ่ายรูปไว้ให้เยอะๆเลยนะคะ เพราะปีนี้มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยค่ะใครชอบคลิปนี้คอมเมนต์ให้หน่อยนะ